สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับดีม
สวัสดีค่ะ
KC และพี่เปิ้ล Sales Engineer นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงสินค้าแบรนด์ YOSHITAKE ค่ะ Strainer รุ่น SU10 และ SU10S ค่ะ โดยเราจะมีผู้เชี่ยวชาญของทาง KC มาให้ความรู้วันนี้ค่ะดีมอยากรู้ว่าตัว Strainer คืออะไรเหรอคะพี่เปิ้ลช่วยอธิบายให้ดีมแล้วก็เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัว strainer นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะคะที่ช่วยป้องกันเครื่องจักรในระบบเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ จะเกิดความเสียหายได้ไงก็คือตัว strainer เนี่ยเป็นตัวกรองสิ่งสกปรกที่จะมาพร้อมกับตัวของไหลก็อย่างเช่นพวก liquid ลมน้ำหรือว่าน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัว strainer เนี่ยตัวสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะเข้าไปทำลายอุปกรณ์ด้านในของเราได้ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้ตัว Strainer ตัวนี้ค่ะ เกิดผลกระทบยังไงบ้างเหรอคะ
ผลกระทบหลักๆนะคะก็คือเครื่องจักรเลย เพราะว่าตัว strainer เนี่ยเป็นตัวกรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ที่สำคัญในระบบใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าไม่มีตัว strainer เนี่ยคือตัวเศษสิ่งสกปรกซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าบางจุดเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญมากๆ มีตัวสิ่งสกปรกที่มันเป็นของแข็งหรือว่าชิ้นใหญ่เนี่ยหลุดเข้าไปในระบบเนี่ยอาจจะทำให้ตัวสินค้าหรือว่าตัวเครื่องจักรของเราเนี่ยเสียหายได้ ซึ่งมันเป็นมูลค่าที่สูงมากค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ SU10 แล้วก็ SU10S นะคะ
แล้วตัวจุดเด่นของ2ตัวนี้ค่ะมีอะไรบ้างเหรอคะพี่เปิ้ล
จุดเด่นของ SU10 แล้วก็ SU10S นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยคือมีพื้นที่ในการกรองใหญ่ที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันการลดลงของอัตราการไหลที่เกิดจากตัวเศษสิ่งสกปรกเนี่ยอุดตันที่ไส้กรองค่ะ อย่างที่2เลยเนี่ยก็คือการทำความสะอาดแล้วก็การถอดประกอบเนี่ยทำได้ง่ายนะคะ เนื่องจากตัวฝาครอบนะคะมีโครงสร้างพื้นฐานที่เรียบง่ายนะคะ การถอดประกอบทำได้โดยการขันเกลียวหรือว่าคลายน็อตเพียงตัวเดียวค่ะ ข้อ3นะคะก็คือตัววาล์วนะคะทำจากสเตนเลสสตีลขึ้นรูปนะคะ ซึ่งไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย ก็อย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมเคมี แล้วก็อุตสาหกรรมน้ำมันค่ะ ข้อ4นะคะตัวสกรีนของตัว strainer ตัวนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายก็ตั้งแต่ 20 ไปจนถึง 150 เมชค่ะ
หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดีมกับพี่เปิ้ลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย